กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏขอนำเสนอแผนในการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 ประจำไตรมาส 1 และ 2 งบประมาณการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 11,500 บาท โดยกศน.ได้มีการวางแผนการจัดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนาโควิด-19 แบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 100 คน งบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 24,000 บาท โดยกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนห่างไกลโรคไวรัสโคโรนาโควิด-19 ผ่านออนไลน์ โดยมีการจัดให้กลุ่มเป้าหมายจำนวน 75 คน จัดขึ้นทั้ง 5 ตำบล งบการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบจัดสรรจำนวน 20,000 บาท โดยกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการการปลูกผักสวนครัวผักจิ๋วไมโครกรีน ให้กลุ่มเป้าหมายจำนวน 30 คน วิชาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณทั้งหมด 45,500 บาท ซึ่งกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการทั้งหมด 16 โครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 125 คน ชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 49,500 บาท กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้มีการวางแผนจัดโครงการทั้งหมด 5 โครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 75 คน งบอุดหนุนค่าจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ครั้งที่ 1 งบที่ได้รับจัดสรรทั้งหมด 75,591 บาท ซึ่งกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการจัดโครงการทั้งหมด 4 โครงการ งบเงินอุดหนุนค่าจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 เพิ่มเติม งบที่ได้รับจัดสรรจำนวน 70,209 บาท ซึ่งกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการจำนวน 3 โครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน งบภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพ หลักสูตร การท่องเที่ยว งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 28,800 บาท กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพ หลักสูตรการท่องเที่ยว โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 24 คน งบบริหารงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเขาคิชฌกูฏงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 15,300 บาท โดยกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการวางแผนจัดโครงการ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี